สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-TH นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ของบทที่ ห้า นะครับ ของแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ นะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ นะครับ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งพี่ทำไปแล้ว พี่เคยสอนแล้วนะครับ เคยสอนแล้วนะครับ เคยสอนแล้ว เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทำซ้ำอีกนะครับ ให้น้องย้อนกลับไปดูในคลิป น่าจะอยู่ใน อ่า เนื้อหามั้งครับ ไม่แน่ใจนะครับ เออ โอเค ก็ย้อนกลับไปดูตรงนั้นได้นะครับ พี่เคยสอนแล้ว เพราะฉะนั้นพี่จะไม่สอนนะครับ พี่จะไปเริ่มข้อสองเลยนะครับครับ สำหรับข้อสองนะครับ ร้านขายสินค้า โอท็อป นะครับ ร้านหนึ่งนะครับ จัดเรียงหมอนขวานนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ ดังรูปนะครับ ชั้นที่หนึ่งมีกี่ใบครับ หนึ่งใบนะครับ ชั้นที่สองมีกี่ใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบนะครับ ชั้นที่สามมีกี่ใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ เก้าใบ ชั้นที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใบครับ สิบหก ใบนะครับ เขาถามว่าถ้าต้องการเรียง แปด ชั้นนะครับ จะต้องใช้หมอนขวานกี่ใบนะครับ อ่ะ ฟอร์ม หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก มาอีกแล้วครับน้อง ฟอร์มนี้มาอีกแล้วนะครับ ใครจำไม่ได้ต้อง ต้องได้แล้วนะครับ ฟอร์มนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ต้องได้แล้วนะครับ ฟอร์มนี้นะครับ มันคือ หนึ่งคูณหนึ่ง ใช่ไหมครับ แบบนี้ครับ รูปความสัมพันธ์นี้นะครับ ใครยังไม่ได้ต้องได้แล้วนะครับ สองคูณสอง นั่นเองนะครับ อ่า รูปที่สามนะครับ เพราะว่าคือความสัมพันธ์นี้นะครับ เราทำมาหลายข้อมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือน้องต้องได้แล้วนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาถามชั้นที่แปดใช่ไหมครับ เท่ากับ แปด คูณ แปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ ใบนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบที่หนึ่งครับ อ่า ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ทางร้านค้ามีหมอนหนึ่งร้อยใบนะครับ จะจัดเรียงกันทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ และชั้นล่างสุดมีกี่ใบนั่นเองนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ รูปที่แปดนะครับ มันคือหกสิบสี่คูณหก อ่า รูปที่แปดนะครับ รูปที่แปดนะครับ มันคือแปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นน้องๆเดาไหมครับว่ารูปที่เท่าไหร่มันคือเท่าไหร่คูณคูณเท่าไหร่แล้วได้หนึ่งร้อย อ่า อะไรคูณกันสองตัวซ้ำกันได้หนึ่งร้อยครับ อ่า สิบคูณสิบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นชั้นที่เท่าไหร่ครับ ชั้นที่ รูปที่สิบนั่นเองนะครับ รูปที่สิบนั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นรูปที่สิบตอบได้ยังครับ จะเรียงได้กี่ชั้นนะครับ รูปที่สิบก็คือ สิบชั้นนั่นเองนะครับ สิบชั้นนะครับ อ่า แล้วดูครับว่า เขาถามหาว่าชั้นล่างสุดนะครับ มีกี่ใบ ชั้นล่างสุดมีกี่ใบ ดูชั้นล่างสุดนะครับ อันนี้ชั้นล่างสุดมีหนึ่งใบ อันนี้ชั้นล่างสุดมีเท่าไหร่ครับ สามใบ อันนี้ชั้นล่างสุดมีเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบ อันนี้ชั้นล่างสุดมีกี่ใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบนะครับ เจ็ดใบ อ่า ขอเปลี่ยนเป็นสีแดง ชั้นล่างสุดอันนี้มีหนึ่งใบ อันนี้มีสี่ใบ อันนี้มี สาม สี่ ห้า เอ้ย สามใบ ไม่ใช่สี่ใบ สามใบ อันนี้มีห้าใบ อันนี้มีเจ็ดใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบ สีแดงนะครับ ชั้นที่หนึ่งเท่ากับหนึ่งใบ ชั้นที่สองเท่ากับ หนึ่งบวกสองนั่นเองใช่ไหมครับ ชั้นที่สามนะครับ เท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสองใช่ไหมครับ อ่ะ พี่ขอเปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่นะครับ เป็น อ่า ตัวนี้ มันคือสองคูณหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ อันนี้มันเป็นสองคูณเท่าไหร่ครับ สองคูณ สองคูณสองนั่นเองนะครับ ชั้นที่สี่นะครับ เท่ากับ หนึ่งบวกสองคูณสามนั่นเองใช่ไหมครับ ได้เจ็ดใบ เพราะฉะนั้นชั้นที่สิบ นะครับ มันเท่ากับหนึ่งบวก สองคูณเท่าไหร่ครับ สองคูณเก้านั่นเองครับ ดูที่เราแทนค่านะครับ ชั้นที่สองแทนค่าด้วยหนึ่ง ชั้นที่สามแทนค่าด้วยสอง ชั้นที่สี่แทนค่าด้วยสาม เพราะฉะนั้นชั้นที่สิบจึงแทนค่าด้วยเก้านั่นเอง เก้าคูณสองเป็นสิบแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบเก้าใบ อ่ะ อันนี้คือคำตอบที่หนึ่งครับ สิบชั้นนะครับ แล้วก็คำตอบที่สองคือ สิบเก้าใบนั่นเองนะครับ ชั้นล่างสุดมีสิบเก้าใบนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่าข้อนี้ผ่านนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ จรัญเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ได้รับเงินเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทนะครับ และทางบริษัทจะปรับเงินเดือนขึ้นทุกปีนะครับ ปีละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าจรัญจะได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่นะครับ ในปีที่เจ็ดนะครับ ปีที่หนึ่งปีที่หนึ่งนะครับ จรัญได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าพัน บาทนะครับ ปีที่สองนะครับ จรัญจะได้ เก้าพัน บาทนะครับ บวกเท่าไหร่ครับ บวก สองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ปีที่สามนะครับ จรัญจะได้เงินเดือน เก้าพัน บาทนะครับ บวก สองร้อยห้าสิบ บวก สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ท่านั้นขอเปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่นะครับ เหมือนเมื่อกี้ครับมันคือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ คูณด้วยหนึ่ง อันนี้คูณด้วยสอง นั่นเองใช่ไหมครับ อ่ะ ใส่วงเล็บให้มันนะครับ ปีที่สี่นะครับ เท่ากับ เก้าพัน บวกด้วย สองร้อยห้าสิบ คูณด้วยสาม นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปีที่เจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าพัน คูณด้วยเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ ปีที่สองแทนค่าด้วยหนึ่ง ปีที่สามแทนค่าด้วยสอง ปีที่สี่แทนค่าด้วยสาม ปีที่เจ็ดต้องแทนค่าด้วยหกนั่นเองนะครับ และเท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าพัน บวกนะครับ ไม่ใช่คูณ บวกนะครับ บวกนะครับ สองพันห้าร้อย คูณหก ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า คูณหก ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นปีที่เจ็ดเขาจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ห้าบวกศูนย์เป็นห้า หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ เป็นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเป็นคำตอบนั่นเองนะครับอ่าข้อต่อไปนะครับ แม่เรียงขนมน้ำดอกไม้ใส่ถาดเป็นชั้นๆอีกแล้วขนมเรียงเป็นชั้นใหม่อีกแล้วนะครับเขาบอกถาดละหกชิ้นนะครับจำนวนสามถาดแม่เรียงขนมใส่ถาดทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ แม่เรียงขนมน้ำตะน้ำดอกไม้ใส่ถาดเป็นชั้นๆนะครับมีลักษณะดังรูปชั้นที่หนึ่งมีสองชั้นที่สองมีหกเขียนก่อนแล้วกันชั้นที่หนึ่งมีสอง นะครับ ชั้นที่หนึ่งเท่ากับสองชั้นที่สองเท่ากับหก ชั้นที่สามเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใช่ไหมครับ ชั้นที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบชั้นที่สี่นะครับเท่ากับยี่สิบนะครับอ่า ดูครับชั้นที่สองนะครับอ่ะชั้นที่หนึ่งมันคือสองนะครับ ก็เราก็ยังมองไม่ออกนะครับไปดูชั้นที่สองนะครับมันคือสองบวกสี่นะครับ ใช่ไหมครับ ชั้นที่สามมันคือสองบวกสี่ อันนี้มันคือสอง สองบวกสี่แล้วก็บวกด้วยอะไรครับบวกด้วยหกนั่นเองใช่ไหมครับได้สิบสองไหมได้แสดงว่าชั้นที่สี่คือสองบวกสี่บวกหกบวกแปดนั่นเองใช่ไหมครับอ่า ใช่ไหมครับแปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบแสดงว่า ชั้นที่ห้า ชั้นที่ห้านะครับมันคือเท่ากับสองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบนั่นเองนะครับชั้นที่หกนะครับเท่ากับ สองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบแล้วก็บวกด้วยสิบสองนั่นเองนะครับได้กี่ชิ้นครับ อันนี้บวกกันได้ สิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ นะครับยี่สิบบวก ยี่สิบบวกสิบเป็นสามสิบ สามสิบบวกสิบสองเป็นสี่สิบสองนั่นเองนะครับ สี่สิบสองชิ้นนั่นเองนะครับ อ่า แสดงว่าชั้นชั้นนี้ได้เท่าไหร่ครับ ชั้นนี้ได้ ชั้นที่ห้าได้สี่ หก สิบสอง ยี่สิบ สามสิบชั้นที่ห้าเท่ากับ สามสิบชิ้นนั่นเองนะครับเขาถามหาว่า แม่เรียงขนมใส่ถาดทั้งหมดกี่ชิ้นก็ต้องเอาจำนวนของแต่ละชั้นมาบวกกันนะครับก็คือเอาอะไรมาบวกอะไรครับ สองบวกหก บวกสิบสองบวกยี่สิบบวกเท่าไหร่ครับ บวกสามสิบบวกด้วยสี่สิบสองนั่นเองนะครับ แปดนะครับบวกสิบสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสามสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบบวกสี่สิบสองได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองชิ้นนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ๋อน้องครับ พอดีว่า <coughs> ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ขอโทษทีนะครับน้อง คือถ้าอ่านโจทย์ไม่ดีก็จะผิดนะครับ อ่ะ เขาบอกว่าที่เราหามาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองชิ้นนะครับ มันคือกี่ถาดครับ มันคือหนึ่งถาดนั่นเองนะครับ หนึ่งถาดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองชิ้นนั่นเองนะครับ โจทย์ถามว่าสามถาดนะครับ อ่า ใครอย่าลืมนะครับ ถ้าใครลืมเหมือนพี่นะครับ ผิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสามถาดนะครับ เท่ากับกี่ชิ้นครับหนึ่งร้อยสิบสองคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสามคูณสองเป็นหก สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ตอบสามร้อยสามสิบหกชิ้นนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อันนี้คำตอบที่ถูกต้องแน่นอนแล้วครับสามถาดนะครับ ที่เราหามานี่คือแค่หนึ่งถาดนั่นเองนะครับเนี่ยตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หกนะครับ บวกกันได้นะครับเนี่ยจำนวนบวกกันเนี่ยคือหนึ่งถาดนะครับอ่าแต่โจทย์ให้หากี่ถาดครับสามถาดนั่นเองนะครับอ่าสามถาดก็ต้องคูณสามเข้าไปนั่นเองนะครับ ได้สามร้อยสามสิบหกชิ้นนั่นเองนะครับอ่าข้อต่อไปเลยนะครับอ่ะข้อที่ห้านะครับ พิมพ์ต้องการซื้อจักรยานราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จึงเก็บเงินทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สามสิบห้า บาท และแม่จะสมทบด้วยนะครับ โดยสัปดาห์แรกให้ สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่สองให้ สามสิบ บาท สัปดาห์ที่สามให้ สี่สิบห้า บาท และสัปดาห์ที่สี่ให้ หกสิบ บาทนะครับ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ พิมพ์ต้องเก็บเงินอย่างน้อยกี่สัปดาห์นะครับ ซึ่งเมื่อรวมกับเงินที่แม่สมทบให้แล้วนะครับ จะสามารถซื้อจักรยานคันนี้ได้นะครับ วิธีคิดนะครับก็ต้องหาแต่ละสัปดาห์นะครับ แล้วก็เอามาบวกกันนั่นเองนะครับอ่ะสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ บวกด้วยเท่าไหร่ครับ สิบห้า นั่นเอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า ถูกไหมครับ สัปดาห์ที่สองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า นะครับ บวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วย สามสิบ นะครับ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่นะครับ มันคือ สามสิบ มันคือ สิบห้า คูณ สอง นั่นเองใช่ไหมครับ ได้ สามสิบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น สิบห้า คูณ สอง นะครับ สิบห้า คูณ สอง นะครับ งั้นตัวนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่เป็น สิบห้า คูณ หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ได้เท่ากับ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบห้าคูณสองได้ สามสิบ สามสิบ บวก สามสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ยอดรวมเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ บวก สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ สัปดาห์ที่สองเขาได้เงิน หนึ่งร้อยสิบห้า บาทแล้วนะครับ เราต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ เป้าหมายของพิมพ์นะครับ อ่ะ ต่อไปสัปดาห์ที่สามนะครับ เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ บวกด้วยวงเล็บ สิบห้า คูณ สาม นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ แปดสิบ บาทนั่นเองนะครับ ยอดรวมเป็นเท่าไหร่แล้วครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า สัปดาห์ที่สี่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า นะครับ บวกด้วยวงเล็บ สิบห้า คูณ สี่ นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบ ใช่ไหมครับ หกสิบ บวก สามสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ เก้าสิบห้า บาทนะครับ รวมยอดเป็นเท่าไหร่แล้วครับ เก้าสิบห้า บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ครบยังครับ ยังไม่ครบนะครับ ก็ต้องหาสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่เท่าไหร่ครับ สัปดาห์ที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วย สิบห้า คูณ ห้า นะครับ ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า บวก สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ ห้าบวกห้า เป็น ศูนย์ เจ็ดบวกสาม เป็น สิบ บวกหนึ่ง เป็น สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับ รวมยอดเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยสิบ บวก สองร้อยเก้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สี่ร้อย บาทนะครับ พอยังครับ ยังไม่พอนะครับ หาต่อครับ สัปดาห์ที่หก เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วยวงเล็บ สิบห้า คูณ หก นะครับ ได้เท่ากับ เก้าสิบ เก้าสิบ บวก สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ เก้าบวกสาม เป็น สิบสอง ห้าบวกศูนย์ เป็น ห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ รวมยอดเป็นเท่าไหร่แล้วครับ สี่ร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ สี่บวกหนึ่ง เป็น ห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วนะครับ พอยังครับ ยังไม่พอนะครับ ต่อไปสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วยวงเล็บ สิบห้า คูณ เจ็ด นั่นเองนะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า บวก สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ห้าบวกศูนย์ เป็น ห้า นะครับ สี่บวกสอง เป็น หก ห้าบวกหนึ่ง เป็น หก หกร้อยหกสิบห้า บาทแล้วนะครับ หกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ พอยังครับ ยังไม่พอนะครับ หาต่อครับ สัปดาห์ที่แปดนะครับ เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วยวงเล็บ สิบห้า คูณ แปด นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สามสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ บาท หนึ่งร้อยหกสิบห้า บวก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หกร้อยหกสิบห้า บวก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่งเป็นสิบสองนะครับ ทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ทดหนึ่งเป็นแปด แปดร้อยยี่สิบ บาทแล้วครับ ยังไม่พอนะครับ หาต่อครับ สัปดาห์ที่เก้า <coughs> เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วย สิบห้า คูณ เก้า นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวก สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบห้า บวก สามสิบห้า เป็น เจ็ดสิบ นะครับ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก แปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วครับ ยังไม่ถึงอีกนะครับ อ่ะ หาต่อครับ สัปดาห์ที่สิบครับ เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วย สิบห้า คูณ สิบ นะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สามสิบห้า ได้ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นั่นเองนะครับ บาทนะครับ พอยังครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ได้ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด ทดหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ ทดหนึ่งเป็น สิบเอ็ด นะครับ บาทนะครับ ใกล้ยังครับ ใกล้แล้วนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ หาต่อครับ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด เท่ากับ สามสิบห้า บวกด้วย สิบห้า คูณ สิบเอ็ด นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่นเอง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บวก สามสิบห้า ได้ สองร้อย ใช่ไหมครับ ห้าบวกห้าเป็น สิบ สิบหกบวกสามเป็น สิบเก้า นะครับ ทดหนึ่งเป็น ยี่สิบ นั่นเอง ได้ สองร้อย บาทนะครับ พอยังครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า บวก สองร้อย ได้ หนึ่งสามเจ็ดห้า ใช่ไหมครับ บาท พอยังครับ ยังไม่พอครับ ขาดอีกนิดเดียวเองอ่ะ ต่อไปสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า บวกด้วย สิบห้า คูณ สิบสอง นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก สามสิบห้า ได้ สองร้อยสิบห้า นั่นเองนะครับ พอยังเอ่ย อ่ะ ไปดูกัน หนึ่งสามเจ็ดห้า บวก สองร้อยสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าบวกห้าเป็น สิบ นะครับ เจ็ดบวกหนึ่ง เป็น แปด บวกหนึ่งเป็น เก้า สิบสาม บวกสอง เป็น สิบห้า อ่ะ พันเท่าไหร่แล้วครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ พอยังครับ พอแล้วนะครับ อ่า แสดงว่าเขาถามหา เขาถามหาสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ ตอบเลยครับว่าสัปดาห์ที่ สิบสอง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ สัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ พิมพ์จะเก็บเงินได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วเอาไปซื้อจักรยานในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เหลือเงินเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยบาท ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ก็ ข้อที่ ห้านะครับก็ตามนี้ครับจริงๆแล้วถามว่ามันมีวิธีคิดที่เป็น สูตรไหมมีนะครับ แต่ว่า พอถ้าทำออกมาเป็นสูตรแล้วนะครับ มันจะต้อง ใช้เรื่องการแยกพหุนามแล้วก็เลขยกกำลังอีกนะครับน้องยังไม่ได้เรียนนะครับก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ เท่าไหร่เอ่ย ห้าจุดสี่ นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จบบทที่ห้าแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามมานะครับจนถึงคลิปที่ บทที่ห้าแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามต่อนะครับแบบฝึกหัดอ่าไม่ใช่ครับบทที่หกนะครับเรื่องสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับก็อย่าลืมติดตามเนื้อหาในต่อบทที่หกของป.หก เทอมสองนั่นเองนะครับโอเคอ่ะใครไม่ทันก็แคปไว้นะครับ อ่ะแคปไว้นะครับ ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับเจอกันต่อคลิปหน้าบทที่หกนะครับ อย่าลืมติดตามต่อนะครับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ